เผยสภาพจิตใจแมท ภีรนีย์หลังโดนโยงมือที่สามอั้มไฮโซพกน่าเห็นใจมาก กลายเป็นข่าวร้อนวงการบันเทิงรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังมีข่าวลือว่านางเอกซุปตาดัง อั้มพัชราภาส่อแววเลิก ไฮโซพกหลังจากที่ไร้เงาทั้งคู่ฉลองปีใหม่ด้วยกัน และในขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวลือว่าทางด้าน อั้ม พัชราภาไฮโซพกเลิกกันเพราะมือที่สาม โดยวงในได้เผยตัวย่อว่านางเอกมอ ทำให้อั้มพัชราภาเลิกไฮโซพกหลังมีคนเห็นว่าจับมือกันและหวยก็ได้ไปออกที่นางเอกสาวแมท ภีรนีย์ รวมถึงระยะหลังก็ไม่เห็นว่าทางด้านแมท ภีรนีย์โพสต์รูปคู่แฟนหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์สักเท่าไหร่ ล่าสุดทางด้านผู้จัดการส่วนตัวแมท ภีรนีย์ได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวแล้วว่า ยืนยันว่าแมทไม่ใช่มือที่สามระหว่างพี่อ้ำและพี่พกแน่นอนส่วนตัวแมทรู้จักกับพี่พกมานานแล้วและตอนนี้ แมทและพี่สงกรานต์ก็ยังรักกันดี ยอมรับว่าแมทได้เจอกับพี่พกในงานเลี้ยงวันปีใหม่จริงและมีการจับมือกันจริงเพราะในงานมีปาร์ตี้ก็เป็นการ เต้นการทักทายกันทั่วไปแต่ไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอน ซึ่งแมทกังวลตั้งแต่ที่มีข่าวพี่พกพี่อ้ำแรกๆเพราะในงานก็มีคนเห็นเยอะกลัวว่าจะโดนโยง ส่วนตอนนี้สภาพจิตใจแมท ภีรนีย์ตอนนี้ไม่ดีมากๆเลยค่ะหลังโดนโยง